อ่ะกลับมาสู่หัวค่ำนะ ใครสนใจของแคสนะครับทักมาได้ทักมาได้ อยู่ตี้นี้ก็ดีหน่อยนะ กดทีนึงได้ประมาณ18เปอร์เช็คละได้18เปอร์กำลังจะหมดคูณเนี่ยนะ ก็เฉียดเฉียด20แสดงว่าครึ่งชั่วโมงได้เกือบ20เปอร์ ชั่วโมงหนึ่งก็40เปอร์ น่าจะอีกสักชั่วโมงครึ่งนะ ประมาณนี้ โคตรอยากได้ในฝูงเมื่อกี้ ตอนนี้อะไรก็ช่างนะ ขอ status 108ไว้ก่อน <coughs> เดี๋ยวนะ สวัสดีครับคุณอาร์ต ติดโควิดทีนึงเอาคุ้มเลยคุ้มจริงแต่เจ็บคอมาก ยังเจ็บคอไม่หายนะ กลืนน้ำทีนึงก็ยังเป็นอยู่เอ้ยคูณหมดโห พลาดเลยคูณหมด แล้วก็ไฟอาร์เมอร์ ลืมกดคูณ อ่ะ49 เปอร์แล้วนะฮะ ยังมีตัวรอต่ออีกก็คือ SC นะครับ เอาให้คุ้ม เอ้า มันแหลก แหลกมาก อย่าใช้คำว่าแหลกธรรมดานะ ใช้คำว่าแหลกมากฮะ สวัสดีครับคุณต้นกล้า สวัสดีนะฮะ สวัสดีรอบหัวค่ำ เอ๊ะ ผมยังไม่ได้ AB นะ ใช่ไหม เออ อย่างงี้ดิ พระหาตีแมกมา อุ้ย วิ่งทัน สวัสดีตอนเย็นนะฮะ อันนี้เอาให้จบ มันจะได้จบไป เลเวลเท่าไหร่กันแล้วครับ คุณต้นกล้า185หรือยังก่อน 51 เปอร์นะฮะ เหลืออีก50 เปอร์ครึ่งทาง คุณยังไม่ตอบ ตอบกูอีกนะมีของ SC ไม่ได้ใช้แจก SC ไหมครับ ติดตามตั้งแต่ <laughs> ช่วยขนโอ้โห มีของแจกเหรอแจกไปหมดแล้วอ่ะ ไอของที่ผมไม่ได้ใช้แจกไปหมดแล้วอ่ะ ที่จะแจกรอบต่อไปมันจะเป็นยอดสับ 1,000 ครับ แต่เป็นแจกของนอกเกมไง เฮ้ย monster เราไม่สนเราสนเงินอย่างเดียว ใช้ทุกอันเลยอ่ะ ไอที่ไม่ได้ใช้ก็ให้เขาไปหมดแล้วอะ175 บิละพอแล้วไปปั้น SC แล้วครับ เฮ้ยมันแต่ว่าพอ108 175มาแม็กมาก็แป๊บเดียวนะ185 ตีเราปะไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่เราก็ต้องแจมดิจังหวะนี้ ของเขา700,000ว่ะ damage เอาให้185ดิครับ ไม่เอาบีออกจากเบอร์ เล่นมาแล้วอ่ะต้องอย่าไปหยุดที่กลางทางนะครับ ต้องเอาให้สุดทางนะครับ Shadow Staff ไม่มีงบไปบวก11ใช้บวก9พอไหวไหม มันจะติด cooldown Psychic Wave ครับแค่นั้นแหละ มันจะโหลดนานก็คือหมายความว่ามันจะใช้ครั้งต่อไปมันจะโหลดนานอย่างของผมคือ1วิ ตอนนี้ก็คือผมติดแค่1วิเอง ก็คือมันต้องรอ cooldown แต่ว่าระหว่าง1วิผมสามารถไปใช้ Diamond Dust ได้ถ้าไม่มีก็คือจะติดเป็น2วิแต่มือต้องบวก10นะ มือซอ เล่นได้แต่ว่ามันจะไล่ช้านะ เอออันนี้ผมก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นี่หว่าผมก็ลืมไป ขายทิ้งซะก็ดี ผมก็ไม่ได้ใช้นี่หว่ามันไม่ได้คอมโบกันนี่ สองอันเนี้ย ผมเพิ่งรู้ว่ามันไม่ได้คอมโบกันนี่หว่า ลดไหมชุดฟรีผมไม่รู้เลยนะอันนี้ไม่รู้นะ คอส 1.5 สายฟาร์มการ์ดปั้นอาชีพอะไรดีครับ Ranger ครับ ไม่มีอาชีพอื่นแล้วครับที่ดีไปกว่านี้ Ranger เหมาะสุดครับ เซตฟ้าของซอเหรอผมไม่แน่ใจนะ แต่คือถ้าเราลด cooldown ของ skill ได้อะ มันจะทำให้เราไล่สนุกขึ้นฮะ จำได้ว่าลด7 วิเลยเหรอ โอเค มันก็หมดหลอดแล้วนะ มันก็ไล่ต่อเนื่องได้เลยนะ ลองเล่นดูนะ ใครอยากเล่นซอตอนนี้ก็เล่นได้นะฮะ ฟอสฟ้ามันมีแจกอยู่ ส่วนงบยังไม่มีบวก11ก็ บวก9ไปก่อน แต่ว่ามันจะติดแค่ cooldown เฉยๆ แค่นั้นแหละ แต่ว่าใช้บวก9ได้ครับ ก็ใช้เวทเอิร์ธเกฟแทน สวัสดีครับคุณตัวน้อย สวัสดีนะฮะ ตีบวกหมดวันไหนอีก2 อาทิตย์มั้งฮะ อ๋อ รอให้ใบบวก9ถูกลงอีกหน่อยนึง ก็คือถ้าไม่งั้นก็คือหาใบบวก7มาครับ แล้วก็ตีเรื่อยๆนะ ช่องนี้ถ้าอยากให้แจกต้องขอบัตรอาบน้ำครับ <laughs> เยอะมีเยอะ <laughs> ตอนนี้ไม่มีบัตรอะ มีเบอร์เอาไปก่อน <laughs> บัตรไม่มีเอาเบอร์ไปก่อนไหมฮะ โอ้ยเยอะ มันสะใจดีนะ เล่น อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่2นะครับ ของกิจนี้ แล้วก็มี SC อีกตัวหนึ่งรออยู่ 170 กว่าละ ใกล้ละ ใกล้ละ อ๋อ ไม่กล้าเอาให้คนอื่นใช่ไหม ผมจะเอาบอกว่าเอาของผมไปก็ยังไงอยู่นะ ผมออฟไปซะแล้วด้วยดิ ออฟตีเผ่าสัตว์ 13 เปอร์ แล้วก็มอนเตอร์ธาตุไฟโดนไฟแรงขึ้นอีก 8% ก็โอเคอยู่นะ จัดว่าเด็ด เฮ้ย เหมือน AB หมดไหม บวก1ครับบัตร <laughs> เรโน่ยังเรโน่แล้ว โอเคไป เฮ้ย อะไรหมดอะ power booster ใช่ไหมอ่ะ power booster หมด ใบเดฟหมด ได้ไงวะ เอาแล้วผมทำไมกดไม่หมดอ่ะ มีแผนเล่นคลาสอื่นไหมในกิจกรรมอีกไหม อาชีพอื่นเหรอ ผมรอเล่นรูนคิ แต่ว่าน่าจะเป็นกิจ3ปีครับ น่าจะรอเล่นรูนคิ ตอนนู้น เพราะว่าของแจกดูน่าเล่นมาก เท่านั้นแหละ น่าจะหมดละ มีโซลิเปอร์ครับ รอก่อน นี่ผมกำลัง เล็งๆของอยู่ว่าเอายังไงกับชีวิตดี เพราะว่าวันนี้นั่งฟังคือ ไม่เล่น เซตเล่นอยู่ครับ เล่นอยู่ มีโซลิเปอร์รออยู่ แต่ว่าตอนนี้มันมีประเด็น วันนี้ก็ไปนั่งดูคุณวีไลฟ์ผมกำลังจะหลับเนาะ ก็ถามเลยดีกว่า คือมันใช้ได้ exotic แต่ว่ามัฟเนี่ย มันมีปัญหามัฟนี่แหละ มัฟมันกวนใจผม ถ้าโซไม่แจกหิน อ๋อ เขาน่าจะแจกกิจกรรมมากับเนี่ยแหละ กิจ185นี่แหละครับ ผมว่านะ เฮ้ยผ่านมาครึ่งหนึ่งได้มา 6-7 เปอร์เองนะเนี่ย ถือว่าช้านะ เริ่มช้าละ <coughs> ถ้าแจกมันกว่าจะได้หินส่วนหลังอะตั้ง175นะ ยังไงเราก็ต้องซื้อเองก่อนมั้ง เอ้ยบีมันไม่ AB เหรอตอนแรกอะ โอ้ตาย ชอบก็จัดประหยัดทำไมกำลังนั่งลังเลอยู่ครับพี่เต๋า ว่าจะเอายังไงกับไอ้โซลีฟดีว่ารองเท้าเนี่ย แต่ว่า SC ผมน่าจะต้องใช้ Exotic ล่ะ แล้วต้องไปรี stat รองเท้ารี status AGI ให้เป็น108เพื่อที่จะตัดปัญหา AGI ไปได้1คราวนี้ต้องมาดูว่ามัฟในอนาคตมันจะมีปัญหาไหม แล้วล่าสุดก็คือ ggt บอกว่า ติดเนี่ยผมคาใจโซลิเปอร์ผมเนี่ยแหละมันยัง ไม่ปรวดออกไปนะติด fix อยู่ ต้องลบ fix ออกให้หมด แต่ว่าผมมีครบหมดแล้วไงส่วนปีกแต่ตอนนี้มันมีปัญหาติดอยู่ที่รองเท้า แล้วโซลีฟอ่ะมันจะต้อง off runaway หรือเปล่า ถ้ามัน off runaway แล้วมันจะมีปัญหาเรื่องของ mana อีกอ่ะโอ้โหกวนใจเยอะมากเลย ถ้าไม่ใช้แล้วเราจะใช้อะไรโซลิเปอร์ถ้าไม่ใช้ runaway เพื่อนให้เรียกก็เรียกเลยเพื่อน อ๋อมันเด้งได้ใช่ไหมโอเคครับ เอา lucky day เหรอไม่ผมกะทำ exotic ให้มันใช้ได้ครบ3ตัวแต่ กลัวมันจะติดปัญหากับไอ้นี่ไง หินโซลิฟอาจจะยังไม่วนกล่อง18กลับมาจัดไป เนี่ยผมแต่ผมมีละผมไม่ได้เดือดร้อนนะไอโซลิเปอร์เนี่ย off ทีเดียวติดหมดเลย เหมือนจะมีส่วนหัวมั้งไอ้ส่วนกลางมั้งที่ off หลายเม็ดอยู่ ที่เหลืออย่างละเม็ด เฮ้ยเราไปขอตี้ด้วยได้ไหม สวัสดีครับคุณออมอน ถ้าพร้อมแล้วไง IB มาก็ได้นะครับผมเคลียร์ยอดไปละ 10,000เหลืออีกยอดเดียวเหลืออีก 5,000 รอตรงคุณออมอนโอนมาอีกนิดนึงก็จะได้ปิดยอดให้ ตอนนี้ใช้หมดไปแล้วนะ เหลืออีกนิดเดียว มันไม่ติดค้างแล้วนี่ครับน่าจะไม่หมดหรอก ก็กลัวเหมือนกัน เฮ้ย ยังเดี๋ยวปั้นใหม่ไหมเอาสายไล่ให้เก็บไว้ตัวหนึ่งไหม แล้วเดี๋ยวค่อยไปรีตอน มีกิจกรรมรีตัวมา เฮ้ยผมต้องไปเคลือบนี่หว่า หลัง3 ทุ่มอ๋อได้ครับได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา พอละไม่รับเล่ม3ไม่รับเล่ม4แล้วพอละเหนื่อยขายของ ดวงผมคงไม่เหมาะกับการเป็นพ่อค้านะ เมื่อเย็นไฟดับโอ้โหไฟเลย แล้วก็นัดลูกค้ามาเดลพอดีแล้วไฟก็ดับแล้วผมก็ลืมไปเลยลืมบอกเขาด้วย แต่โซมันเด้ง SP เหมือนซอเลยอ๋อ โอ้โหงั้นไม่มีปัญหา เดี๋ยวไปนั่งดูรีวิวอีกทีนึงกัน ถ้ามันใช้รันเวย์ได้นะจบเลยรองเท้าคู่เดียวใช้ได้3อาชีพเลย ทั้งซอทั้ง SC Auto ทั้งโอ้โหเจ็บคอมาก โควิด เอ๊ะทำไมผมเพิ่งมาเจ็บคอวันนี้อ่ะ คือเจ็บคอตอนกลืนน้ำลายนะแปลกอ่ะ <coughs> ก่อนหน้านี้ไม่เป็นนะ วันนี้เป็น ใบประกันลืมกดเดี๋ยวนะ คนมันเยอะแล้ววิงวันมันจะหมดไงวิงวันมันจะหมด สองทุ่มสี่สิบห้า ผมต้องเล่นแข่งกับเวลาอีกเหลืออีกชั่วโมงครึ่งเอง กับอีก40เปอร์เฮ้ยทัน ถ้ามันมีเด้ง SP ได้นะจบเลย <laughs> เก็บเวลอย่างเหนื่อย ไม่งั้นต้องปั้นอีกตัวหนึ่งครับ ไม่แต่ขี้เกียจทำของ